ชาวลาวเข้ามาในประเทศไทยมาใช้บริการจะมาด้วย ลักษณะของการต้องมาพึ่งพาเรา แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากด้วยการพัฒนาแล้วก็เติบโตในด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าชาวลาวที่เข้ามามีศักยภาพ แล้วก็มีโอกาสนะคะในการที่จะเลือกใช้บริการสุขภาพ ดังนั้นรูทเส้นทางของการใช้บริการสุขภาพก็จะเปลี่ยนไปนะคะเราไม่ได้มองชายแดนแบบเดิมว่าเป็นพื้นที่ที่ติดกัน แต่เรามองชายแดนในรูปแบบใหม่ก็คือชายแดนในฐานะอาณาบริเวณชายแดนนะคะซึ่งเรามองว่าขอนแก่นก็คือชายแดนหนึ่งนะคะที่ชาวลาวจะสามารถเข้ามาได้ โดยเส้นทางแรกนะคะที่เดินทางเข้ามาก็จะเป็นหนองคายอุดรแล้วก็ขอนแก่นนะคะซึ่งเป้าหมายในการเดินทางมาของแต่ละเป้าหมายก็จะแตกต่างกัน ถ้าเกิดมาใกล้ๆเจ็บป่วยเล็กน้อยก็จะเป็นหนองคายนะคะแต่ถ้าเกิดมาในลักษณะของการต้องการใช้เวลาว่างนะคะหรือว่าต้องการ ท่องเที่ยวไปด้วยนะคะก็จะมาที่อุดร แต่ถ้าเกิดการใช้บริการสุขภาพที่มีโรคที่รุนแรงต้องการการรักษาในลักษณะที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ อันนี้จะเป็นหมุดหมายที่สำคัญเลยก็จะมาที่ขอนแก่นเนื่องจากขอนแก่นมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลผลิตแพทย์ ก็จะมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายนะคะจะเห็นว่าคนลาวที่นิยมมาใช้บริการก็จะเป็นโรคเจ็บป่วยร้ายแรง การผ่าตัดขนาดใหญ่นะคะโรคป่วยเรื้อรังมะเร็งต่างๆนะคะก็จะเห็นว่ามีการเข้ามาใช้บริการแล้วก็ขยายตัวมากขึ้น ค่ะจริงๆแล้วการปรับตัวของ ธุรกิจอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องมีเยอะมากนะคะก็จะเห็นว่ามีธุรกิจใหม่ๆอย่างเช่นการให้บริการรถนะคะที่จะเคลื่อน ผู้ป่วยนะคะข้ามแดนเข้ามาก็เกิดธุรกิจนะคะในการเช่ารถต่างๆที่จะส่งผู้ป่วยหรือส่งญาตินะคะในการเข้ามาดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในบริเวณระหว่างหนองคายอุดรขอนแก่นนะคะก็เห็นธุรกิจนี้เติบโตมากขึ้นนอกจากนี้นะคะก็จะมีการให้ห้องเช่าระยะยาวบางคนเป็นผู้ป่วยที่จะต้องใช้เวลาในการดูแลรักษาพยาบาลที่ยาวนานกว่าปกติ ดังนั้นญาติจะต้องเข้ามาอยู่ในระยะเวลาที่นานนะคะก็ตามผู้ป่วย ดังนั้น การเช่าก็จะไม่ใช่เป็นรายวันก็จะเป็นรายเดือนหรือว่าราย2เดือนนะคะถ้าเกิดผ่าตัดขนาดใหญ่การดูแลก็จะต้องมีต่อเนื่องยาวนาน ดังนั้นก็จะมีการดีลกันในเรื่องของราคานะคะว่าอยู่ระยะเดือนหนึ่งเท่าไหร่2เดือนเท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะคะก็เอื้อในการที่จะขยายเติบโตที่มันเกี่ยวข้องไปกับธุรกิจของ การใช้บริการสุขภาพได้ ราคาณตอนนั้นนะคะ ศึกษาก่อนที่จะเกิดช่วงโควิดนะคะมันจะมีเรทที่ไม่เท่ากันห้องขนาดใหญ่ ราคาตั้งแต่หลักหมื่นนะคะตั้งแต่หลักหมื่นซึ่งห้องจะเป็นห้องที่ แยกกันระหว่างผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ดูแลผู้ป่วย ซึ่งขนาดห้องค่อนข้างใหญ่นะคะเหมือนกับสตูดิโอคอนโดอันนึงเลยนะคะที่สามารถเข้าไป ดูแลอยู่อาศัยได้เลยค่ะอยู่ติดกันนะคะก็สะดวกสบายกับผู้ที่เข้ามาดูแลผู้ป่วยได้นะคะ อันนี้มีเป็นรายวันค่ะถ้าเกิดเป็นห้องพักผู้ป่วยในโรงพยาบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีบริการจากโรงพยาบาลเอกชนอีกก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันกับโรงพยาบาลให้กับผู้ป่วยนะคะที่เข้ามาดูแลผู้ป่วยในระยะยาวสามารถพักอพาร์ตเมนต์บริเวณนั้นได้ด้วย